สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับกับผมนายศิวพันธ์ ทุยตระกูล รหัสนักศึกษา 3 ตัวท้าย 067 นะครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอโมเดลความเป็นครูนะครับ โมเดลที่กระผมได้สร้างคิดสร้างขึ้นนะครับ จากชื่อของตัวเองนะครับ โดยมีองค์ประกอบคือตัว S ตัว I ตัว V ตัว A ตัว P ตัว H ตัว A ตัว N นะครับ SIVAPHAN นะครับ เป็นศิวพันธ์โมเดลนะครับ
เรามาทำความรู้จักโมเดลความเป็นครูนะครับ คือศิวพันธ์โมเดล ศิวพันธ์โมเดลจะย่อมาจากทั้งหมด 8 ตัวนะครับ คือตัว S ตัว I ตัว V ตัว A ตัว P ตัว H ตัว A และตัว N นะครับ ตัว S แรกคือ Service Service คือการบริการ เราต้องให้การบริการแก่ผู้มาติดต่อในสถานศึกษา และก็ตัว I คือ Integrate คือการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ และ Vision คือต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการทำงาน และตัว A คือ Attention คือเราต้องมีความสนใจในตัวนักเรียนเป็นรายบุคคล และตัว P คือการวางแผน คุณครูที่จะจัดทำการเรียนการสอนนะครับ ต้องมีการวางแผนในชั้นเรียนนะครับ ต่อไปคือตัว H คือ Honest เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงาน และสั่งสอนนักเรียนให้มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนนะครับ และต่อไปคือตัว A attitude นะครับ คือความเป็นครูต้องมีทัศนคติที่ดี และไปในทางที่บวกอยู่เสมอนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายคือทั้งหมดที่กล่าวมาจะขาดไม่ได้คือตัว N คือ Nicety คือความดีนะครับ ทุกคนเราต้องมีความดีนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือ 8 ตัว ก็คือศิวพันธ์โมเดลนะครับ ขอบคุณครับ